สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้เอาเมนูสุกครับพี่น้อง เมนูสุก นี่ยังบ่ทันสุกเด้อพี่น้อง พี้ ตัวพี้ ใกล้สุกแล้ว ย่างหนอกโคขุนพี่น้อง โอ้ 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 พู้นนะ เหลืองๆ งามๆ เลยพี่น้อง ย่างหนอกโคขุนเบิ่ง มันสิคือกันกับเสือฮ้องไห้บ่ พี้ ตัวบ่ทันได้ย่างพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี้ หมักเรียบร้อยครับพี่น้อง สิมีมันมีอันนี้จักหน่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตอน โอ้ ลุกดีขนาดพี่น้องเอ้ย เอา มา อยู่ครัวน้องสาวนี่แหละครับ <laughs> น้องสาวเพิ่นเฮ็ดช่อง โอ้ย สุกแล้วมั้งนี่ น้องสาวเพิ่นเฮ็ดช่องแล้วนะครับ น้องสาวเพิ่นเฮ็ดช่องแล้ว ฝากพี่น้องนำเด้อพี่น้องเด้อ เอาออกให้แหน่ เพิ่นก็มานำอยู่ดอกครับมื้อนี้ <laughs> เพิ่นมานำอยู่ <laughs> นี่แหละครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง เพิ่นเฮ็ดช่องเพิ่นแล้วนะครับ ฝากพี่น้องไปติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ น้องสาวบ่าวท้าว คือสุกเลยเนาะ
สุกแล้ว
โอ้ย เหื่อ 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 ลงมือเองครับพี่น้อง ลงมือเอง โอ้ ลงมือจัดการเองก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าหยัง ลองเบิ่ง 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 อ้าว ใส่ย่างหอมๆ ฮึบ นี่พี่น้อง ยกขึ้นใส่จั่งซี้บัดนี้ โอ้ เทิงถือกล้องเทิงมาย่างบัดนี้ เป็นจั่งใดน้อ อ้าว นี่ขึ้นสองตอน เห็นเขาเฮ็ด เห็นเขาย่าง เขาว่าเนื้อโคขุน ไอ้อิหยังก็ หนอก หนอก มองหันว่าเนื้ออยู่ คือหนอก <laughs> หนอกโคขุน โอ้ยเนาะ บ่าวท้าวก็ได้ นี่ครับ หนอกโคขุน พอดีไปเห็นเพิ่นว่า เอาตัวนี้ไปย่าง บ่าวท้าวว่าสิไปเอาเสือ เสือฮ้องไห้พี่น้อง เลยได้ตัวนี้มานะครับ อู้ ฮ้อน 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 โอ้ย เหลืองงามขนาด เบิ่งดิพี่น้อง
จักหน่อยขึ้นอยู่จักเนาะ
ฮะ
จักหน่อยพี่ขึ้น
แจ่ว จักเนาะ แจ่ว
ใส่แนวขมแล้ว
พุ้นนะ ใส่ขมเรียบร้อย อุ้ย พุ้นนะ
ชิมดู
ใส่แจ่วขมๆ แล้วไปคุยพี่น้อง โอ้ย ดีบ่พอ
ดีบ่พอบ่
แม่น ยัง
ใส่เยอะๆ
เออ ใส่เยอะๆ สิขมๆ ขมจนลืมบ้านเลขที่นะ
อ๋อ
โอ้ ใส่ เอ้า บีขวด
<laughs>
ใส่บีขวด นี่ เดี๋ยวจักหน่อยซอยครับพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนขนาด เอา มาเบิ่งทางพี้ ตอนเฮ็ดอยู่ในช่องยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ ในเฟซบุ๊กแฟนเพจบ่าวท้าวบ่ได้เอาใส่นำ เพราะว่ามันเห็นเนื้อดิบนี่พี่น้อง มันเห็นตัวมันดิบนี่นะครับ มันสิผิดกฎเพิ่นนะครับ ก็สิอยู่ใน เฉพาะยูทูบนะครับ ตัวที่ตอนเฮ็ดนะครับ เฟซบุ๊กแฟนเพจบ่าวท้าวก็สิเอาตอนกินขึ้นโลด ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ รอบนอก เบิ่ง น้ำบ่ท่วมเด้พี่น้อง แดดฮ้อน เอ้า บ่ฮ้อนซื่อๆ เอ้านำนะครับ อยู่ครัวน้องสาวคือเก่านะครับ เอา ทักทายพี่ทักทายน้องก่อน หลังจากอยู่ช่องกระแตน้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
ก็มาช่องนี้นำ <laughs> อยู่นำกันนี่ล่ะพี่น้อง อ้ายน้องกัน อยู่นำกัน
เฮ็ดซอยกัน
เฮ็ดซอยกันนะครับ บ่าวท้าวก็ยังเฮ็ดคือเก่า อยู่ครัวน้องสาวคือเก่านะครับ วันหยุดกับพุ้นละ และก็ช่วงนี้นะครับ บ่เห็นมากินนำกันกับ เดี๋ยวหันกล้องมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เหื่อ บ่เห็นกินกับอาวนะครับ เพราะว่าเพิ่นเปิดช่องก็ให้เพิ่นลองเบิ่งทางช่องเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นลอง เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ลองโซโล่เบิ่งก่อนนะครับ คือบ่ หรือว่าต้องมีการพัฒนาหรือปรับปรุงอีหยังแหน่นะครับ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เนาะ ในทั้งช่องบ่าวท้าวนะครับ แล้วก็ทั้งช่องกระแตน้อยแชนแนลนะครับ ฝากน้องสาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากอยู่กับบ่าวท้าวมาดน <laughs> เป็นปี 2 ปีนะครับ พี่น้อง คุมให้เฮ็ดแต่บ่เฮ็ดนะครับ ก็เลย เอา ก้อมไปก้อมมา เอา เฮ็ดก็เฮ็ดว่าซั่น นั่นเห็นบ่ เฮ็ดก็เฮ็ด เพิ่งปล่อยไปได้สามคลิป คลิปที่ 4 มื้อแลงนะครับ EP 4 เพิ่นว่า เอา ก็ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ เอา มาเบิ่งทางพี้ เป็นจั่งใด หม้อไฟอ่อนลงเลยเด้ ไฟอ่อนลงแล้ว เบิ่งติพี่น้อง เนื้อหนอกโคขุน บ่เคยกินจักเทื่อเด้พี่น้อง คือสิแซ่บอยู่ เอาถ่านมาใส่อีกจักหน่อย ใส่ถ่านอีก นี่
เติมไฟ
มองหันลุกบึ้มบึ้มบึ้มขึ้น ลุกขึ้น ซอยแล้วบ่ตัวนี้ มาเบิ่งพี่น้อง อุ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ป๊าด เบิ่งสี อุ้ย ฮ้อน โอ้ แซ่บเลย นุ่มขนาด นี่บ่เหนียวเลยพี่น้อง หนอกโคขุนนี่บ่เหนียวนะครับ หนอกโคขุนบ่เหนียว อุ้ย แซ่บพี่น้อง ลองเด้อ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปเห็น เอามาลองเบิ่งนะครับ เอามาลองย่างเบิ่ง เอา ให้พี่น้องเห็นจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้สุกสองอันนะครับ แล้วก็ตัวนั้นอีกสองอัน ไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มา มื้อนี้ ย่างหนอกโคขุนครับพี่น้อง เบิ่ง ยังอุ่นๆ อยู่นะครับ มีมันแหน่ มีเนื้อพร้อมนะครับ แบบมีเดียม มีเดียมนะครับ เอามาตอนหนึ่ง เอามาตอนหนึ่งครับ จักสิได้ซอยบ่ได้ซอยพี่น้อง ว่าสิไปเอาเสือฮ้องไห้นะครับ พอดีไปพ้ออันนี้ เพิ่นแนะนำ บ่าวท้าวบ่ทันเคยกินจักเทื่อ เอามาลองเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าลองเบิ่งตอนซอยก็แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง มา กับแจ่วขุ่นๆ เลย แจ่วขุ่นๆ พุ้นนะ โอ้ย จุเนื้อเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอดใจรอครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้ฉลอง 2 ล้านซับเด้อพี่น้องเด้อ เอามา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวก่อนพี่น้อง ผักกับ ผักกับ ผักอีเลิศ ใบกอก ยอดกอกนะครับ บักถั่ว ผักชีล้อมนะครับ บ่หลาย โอ้ ข้าวฮ้อนตัวนี้ <laughs> มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวท้าว ลงแจ่วพี่น้องก่อน มา ขมอ่ำลำดีครับ บ่เหนียวพี่น้อง พอดี บรรยากาศนกเขา ไปลอง พ้อแล้วลองเอาไปย่างเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่เหนียวคือเสือเพิ่นเด้ เสือนี่สิเหนียวตั๊ว ใส่โหบโลดพี่น้อง โดนๆ พ้อเทื่อ น่าสิเป็นอันงัวใหญ่ งัวใหญ่ งัวหยัง งัวพันธุ์ นี่มีเนื้อ เนื้อติดใส่กับมัน พอดีเลย แม่ค้าเพิ่นว่า เอาไปจุว่าซั่น ห้วย คือบ่ <laughs> จุเพิ่นจุสุกเด้อพี่น้อง จุดิบเพิ่นว่า ห้วย มันเคยลองเด้อ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย แจ่วก็ได้ หูบใส่สอง <laughs> อดสาว่าเนี่ย ลมห่วยห่วย ลมโชยๆ มาเนี่ย เอาเพิ่นกินหยังมื้อนี้ ลืมถาม ปิ้งปลา ปิ้งปลา ได้ยินเพิ่นว่าได้ล่ะ <laughs> จักเพิ่นสิกินบ่กิน ได้ยินเพิ่นเว้าแต่เหิงนี่พี่น้อง บ่ทันได้ลองจักเทื่อ ตอนนั้น ตอนไปอุดรพี่น้อง เหมารถตู้ไป ลาวว่า กินอยู่บ่ อัน อิหยังก็ หนอกงัวย่าง บ่เคย บ่าวท้าวบ่เคยว่ะ สิพาไปลองว่าอยู่ไสก็ โพนยางคำบ่พี่น้อง บ่เหนียวคือเสือ คล้ายๆ กันพี่น้อง ออกมันๆ หอมๆ นี่ก่อน ถ้ามักแบบแข็งใจ เขาเอิ้นเหนียวๆ แหน่จักหน่อยนี่ เสือฮ้องไห้พี่น้อง ตัวนี้บ่ฮ้อง พอดีนุ่ม มักแบบมันๆ จักหน่อย กัน เอ้า เอาเนี่ยบ่เห็นมา เอาเห็นไหม เพิ่นอันตาบอดพี่น้อง ว่าอยู่นำดนเลยเด้ แต่หึง โอเค แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่าต้องใส่แบบ เขาเรียกว่ายามฮ้อนๆ เด้ แต่บ่เป็นไข นี่ยังบ่เป็นไขอยู่พี่น้อง เย็นแล้วยังบ่เป็นไข มันสิมันๆ แต่มันหลายบ่าวเฒ่าก็ถอยคือกัน <laughs> คันมันหลายก็ได้ บ่คือจุเนาะพี่น้อง เอาแล้วว่า เมนูกับแกล้มแล้วว่า ห่วย แม่นบ่ <laughs> แม่นแล้ว บ่าวเฒ่าบ่เคยเอาไปแกล้มเนาะ บ่เคยกินน่ะ กินในดองคืออยู่พี่น้อง <laughs> กินกับข้าวมันอิ่ม มันมัน อิ่มมันมัน มันสิออก ถ้าผู้ใดแพ้ มันสิเป็นเลี่ยนๆ จักหน่อยครับ มันหลายๆ นี่พี่น้อง แซ่บคือเพิ่นว่าอยู่ เอา คำสุดท้ายก่อน โอ้ย คัก <laughs> แซ่บของเพิ่นอยู่พี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อ เทื่อแรกเด้นี่ ที่เป็นไอ้ย่างหนอก ย่างหนอกโคขุนนี่ ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง นี่ล่ะ เริ่มเลยเด้ เริ่มแข้วบ่ดี <laughs> กินแล้วก็ติดแข้ว เอา ก็บ่ว่ากันนะครับ บ่เบิดครับพี่น้อง เพราะหยัง มันสิมันๆ จักหน่อยนะครับ บ่าวท้าวบ่สู้ปานใดนะครับ เอา ก็แซ่บอยู่ แซ่บของเพิ่นนะครับ ถามว่าเหนียวบ่ บ่เหนียวนะครับ เปรียบเทียบกับเสือฮ้องไห้แล้ว ตัวนี้นี่สินุ่มกว่า สินุ่มกว่าหลายครับพี่น้อง แล้วก็มันก็สิพอๆ ปานกัน พอๆ ปานกันกับเสือฮ้องไห้นะครับ ก็บ่ต่างกันนะครับ ก็สรุปแล้วคือแซ่บ เอา ฝากพี่ตอนน้องนะครับ แล้วก็ฝากน้องสาวคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> ฝากน้องสาวคือเก่านะครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดช่องคือเก่านะครับ ฝากน้องกระแตแชนแนลนะครับ ซอย เขาเอิ้นว่าซอยยู้ซอยดันนะครับ ซอยให้กำลังแรงใจนะครับ กะ เป็นน้องสาวแท้ๆ ของบ่าวท้าวนี่นะครับ หลังจากอยู่กับบ่าวท้าวมาประมาณสักปี เกือบ 2 ปีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ กล่อมจนเมื่อย บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดว่าซั่น เอาลองเบิ่ง บ่าวท้าวว่าลองเบิ่งนะครับ ก็เลยได้ลอง เอาติดใจเด้อพี่น้องบัดนี้ ได้ถ่ายวิดีโอ ได้เว้า ได้คุย ได้เคิ้นว่าหยังเนี่ย ได้ตอบคอมเมนต์แฟนคลับพี่น้องนะครับ ที่คอมเมนต์มานะ ม่วนเพิ่นว่า เอา ก็บอกน้องนะครับว่า สู้ๆ นะครับ สู้ๆ ต่อไปนะครับ เอา แล้วก็พี่น้องนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนเนาะ ที่กำลังเฮ็ดอิหยังอยู่ก็แล้วแต่นะครับ ที่เขาเอิ้นว่าท้อนะครับ ท้อกับปัญหา ท้อกับอุปสรรค อย่าท้อเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ นะครับ ชีวิตเกิดมาเพื่อสู้นะครับ เป็นกำลังและแรงใจให้พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ เอา คลิปนี้นะครับ กินย่างหนอกโคขุนนะครับ แซ่บๆ ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักอะไรถืกใจก็แชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ